ขนมปลากริมไข่เต่า แต่ก่อนเขาคงปั้นเป็นก้อน ชื่อเรียกขนมปลากริมไข่เต่า มีสองรส สีขาวคือรสกะทิเค็มๆ สีครีมหรือสีน้ำตาลอ่อนนี่ก็คือตัวหวานๆ เคี่ยวในกะทิเค็มๆ กับเคี่ยวในน้ำตาลหวานๆ เป็นน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลอ้อยแดงก็ได้ เวลากินก็กินสองรสผสมกัน ขนมไทยโบราณอร่อย thaidessert